สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีเมถุน หรือว่าชาวราศีเมถุนทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับ Diamond Magic Tarot นะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปประจำเดือนเมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ เราเริ่มดูดวงกันเลยนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ไพ่ตัวตนของคุณคุณได้ไพ่ อ่า The Tower นะคะ แล้วก็ได้ไพ่เสริมเป็นไพ่ King of Cup นะคะ เป็นไพ่ในเรื่องของ บอกคุณในสถานการณ์ปัจจุบันว่าตัวคุณเนี่ย น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นในชีวิตคุณเร็วๆนี้นะคะ ในเดือนนี้มองว่ามีการเปลี่ยนแปลงกระทันหันนะคะ ซึ่งตัวเองตัวคุณเองเนี่ยอาจจะมีความกังวลใจเล็กน้อยนะคะ แต่สุดท้ายแล้วอ่ะมันจะนำพาซึ่งความมั่นคง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอ่าสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวคุณอ่ะ คุณจะรู้สึกว่าตัวเองอ่ะมันมันมีความมั่นคงเกิดขึ้นกับชีวิตคุณนะ การเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ต่อให้มันกระทันหัน คุณอาจจะไม่พร้อมที่จะเตรียมใจกับมัน แต่คิดว่าตัวคุณเองน่าจะสามารถก้าวผ่านปัญหาตรงนี้ไปได้ด้วยดีนะคะ แล้วก็สุดท้ายแล้วมันจะนำพาซึ่งความมั่นคงมาให้กับคุณในอนาคตหรือว่าในเดือนต่อๆไปนะคะ ต่อไปเป็นเรื่องของการงานนะคะ การงานชาวราศีเมถุนนะคะ การงานคุณได้ไพ่ แปดเหรียญนะคะ ซึ่งแปลในเรื่องของการพยายามทำอะไรบางอย่าง สิ่งที่คุณเฝ้ารอคอย สิ่งที่คุณทำมาเนี่ย มันจะมีในเรื่องของการรอคอยนะ เหมือนคุณทำมาทุกอย่างอ่ะ มันทำมาใกล้สำเร็จละ แต่คุณก็ยังมีความอึดอัดใจกับเรื่องของการรอคอยว่ามันจะสำเร็จไหม มันจะเป็นสิ่ง เป็นอย่างที่คุณหวังไหม มันเกิดปัญหาจุกจิกจุกจิก ทำให้ตัวคุณเองรู้สึกว่ามันจะไม่สำเร็จ มันจะเกิดปัญหาขึ้นทำให้คุณแบบมีความ เรียกว่ามีความกังวลอะนะคะ ตรงนี้จะบอกว่าในสิ่งที่คุณกำลังรอคอยในเรื่องการงาน ในเรื่องการทำโปรเจกต์อะไรต่างๆเกี่ยวกับชิ้นงาน หรือว่าบางคนทำงานประจำนะคะ อาจจะมีความขลุกขลักอยู่บ้าง มีความเครียด มีความวิตกกังวลกับเพื่อนร่วมงาน หรือว่าคิดว่าเพื่อนร่วมงานเขาจะคิดยังไงกับเรา หรือว่ามีความอึดอัดใจเกี่ยวกับเพื่อนร่วมงานนะคะ ซึ่งตรงนี้ มันจะผ่านพ้นไปได้นะคะ สิ่งที่คุณรอคอยมันจะสมหวังนะ คุณมีโอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จนะคะ น่าจะมีชาวธาตุน้ำเข้ามาช่วยเหลือคุณหรือทำให้คุณอ่ารู้สึกว่า มีความสบายกายสบายใจมากขึ้นอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำงานอะไรก็แล้วแต่นะคะ งานที่มันเคยมีปัญหาหรืออะไรก็แล้วแต่ก็คิดว่ามันน่าจะเบาลงนะคะ ชาวธาตุน้ำก็เป็นชาวราศีกรกฎพิจิกมีนนะคะ ถ้าเพื่อนร่วมงานของคุณนะเป็นชาว ธาตุน้ำชาวกรกฎพิจิกมีนก็คิดว่าเขาน่าจะมีการมาช่วยเหลือคุณได้ดี คิดว่าคุณน่าจะทำงานกับชาวธาตุน้ำได้ดีด้วย ถ้าสำหรับบางคนที่มีการต้องทำงานเป็นทีมนะคะ ตรงนี้ก็ขอให้คุณแบบสู้ๆไปนะ เพราะว่าสิ่งที่คุณทำมามันมาขั้นหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็คุณมีความพยายามสูง อ่าสิ่งที่คุณทำมาทั้งหมดอ่ะคือเจ้านายเล็งเห็นนะคะ ไม่ต้องเป็นสวรรค์หรืออะไรแต่เป็นเจ้านายเดี๋ยวเขาเล็งเห็นแล้วแหละว่าคุณตั้งใจทำดีนะคะ เขาน่าจะเข้ามาช่วยเหลือคุณ ถ้ามีเจ้านายเป็นชาวกรกฎพิจิกมีนก็มองว่าเขาน่าจะเป็นคนที่คอย support คุณอยู่เหมือนกันนะคะ ต่อไปเป็นในเรื่องของอ่าคนที่ทำธุรกิจการค้านะคะ คนที่ทำธุรกิจการค้าช่วงนี้มีเรื่องที่จะต้องตัดสินใจ ซึ่งตัวคุณเองอ่ะไม่รู้ว่าจะเอายังไงกับชีวิตเนาะ คุณมีความรู้สึกเครียดกดดันกับการที่คุณจะต้องตัดสินใจทำธุรกิจในครั้งนี้ หรือว่าบางคนเนี่ยมีเรียกว่าบางคนอยากจะ ตัดสินใจว่าจะไปต่อหรือว่าจะพอแค่นี้ มองว่าตัวคุณเองน่าจะเลือกไปต่อนะ คุณน่าจะเป็นการตัดสินใจที่เรียกว่าคุณน่าจะเลือกทำอะไรทุกอย่างเพื่อให้ เพื่อรักษาสิ่งที่ดีเอาไว้อะแล้วมันก็จะประสบความสำเร็จสิ่งที่คุณจะตัดสินใจในเดือนนี้มองว่ามันน่าจะเป็นในเรื่องของอ่าการทำธุรกิจบางคนคิดว่าจะลงทุนเพิ่มดีไหมนะคะ ถ้าเป็นธุรกิจเกี่ยวกับต้นไม้พืชพันธุ์ น้ำอาหาร เกี่ยวกับเรียกว่าปัจจัยสี่เครื่องนุ่งห่มหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ คิดว่าตรงเนี้ยคุณทำเต็มที่ลุยโลดเลยค่ะ แต่ถ้าคุณที่ทำในเรื่องของธุรกิจที่เกี่ยวกับ ไอ ที ก็อันนั้นก็ได้นะ ถือว่าเป็นสิ่งที่ได้เหมือนกันนะคะ ก็แต่ถ้าเป็นในเรื่องของอ่าอะไรที่มัน เรียกว่าเป็นในด้านมืดอะค่ะ ก็อยากให้คุณเลี่ยงไปนะคะ แต่ตรงนี้มองว่าสิ่งที่คุณกำลังตัดสินใจอะมันจะ นำพาในความเป็นอิสระ นำพาในความคิด นำพาสิ่งดีๆเข้ามาหาคุณ ทำให้ตัวคุณเองประสบความสำเร็จในเรื่องของการทำธุรกิจ บางคนค้าขายหรืออะไรก็แล้วแต่ ถ้าเป็นค้าขายเกี่ยวกับข้าว เสื้อผ้าเครื่องนุ่มห่ม เครื่องนุ่งนุ่งห่มนะคะ แล้วก็น้ำต้นไม้นะคะ สิ่งที่เป็นธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ย สิ่งที่เป็นปัจจัยสี่ธรรมชาติ หรือว่าสิ่งสวยงาม ตรงนี้มองว่าคุณน่าจะไปได้ดี แล้วก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จมีกำไรดีในการทำธุรกิจในครั้งนี้นะคะ อ่า บางคน เรียกว่ามีความกังวลเนาะ ให้คุณตัดความกังวลออกไปนะ เพราะว่าเดือนนี้สิ่งที่คุณจะทำมันสำเร็จแน่นอนอ่ะ อืม นะคะ ก็สู้ๆค่ะ ต่อไปเป็นในเรื่องของการเงิน การเงินมีในเรื่องของการรอคอยนะคะ ช่วงนี้เหมือนคุณจะต้องนำเงินไปทำบุญบ้างนะนะคะ ทำบุญทำทานเยอะๆนะคะ สำหรับคนชาวราศีเมถุนทุกๆท่านนะคะ ขอให้คุณนำเงินไปทำบุญทำทานให้เยอะที่สุด เท่าที่คุณทำได้ คือไม่ได้ไม่ได้ลำบากคุณนะ แต่หมายถึงว่าให้คุณแบ่งเงินส่วนหนึ่งของคุณอะทำบุญแล้วก็ทำทาน เพราะว่าไพ่ของคุณมันมีเสริมในเรื่องของไพ่การรอคอยสิ่งดีๆเข้ามานะคะ ซึ่งการรอคอยสิ่งดีๆในครั้งนี้ ถ้าคุณไม่ปฏิบัติธรรมไม่ทำบุญเลย หรือว่าไม่มีการอุทิศส่วนกุศลเลย เงินที่มันจะเข้ามามันก็จะไม่เข้า มันจะเป็นในช่วงการรอคอยสิ่งดีๆอะระหว่างที่เรารอคอยสิ่งที่มันดีในชีวิตของเรา ก็อยากให้คุณอะเลือกที่จะ เรียกว่า ทำในสิ่งที่มัน ก่อเกิดเพิ่มเติมนะคะเหมือนเป็นการทำทานไปเพื่อให้เราได้บุญกลับมาได้เงินกลับมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อยากได้เงินเยอะก็ทำให้มันเต็มที่ แล้วก็ทุกครั้งที่ทำอย่าลืมกรวดน้ำแล้วก็อุทิศส่วนกุศลนะคะ ซึ่งมันจะนำพาในเรื่องของอ่า การส่งบุญกุศลไปให้ถึงคนที่คุณตั้งใจจะให้หรือว่าเจ้ากรรมนายเวรของคุณนะคะเดือนนี้มีการตัดสินใจที่ดีในเรื่องของการเงินนะถ้าใครคิดว่าจะลงทุนทำธุรกิจร่วมหุ้นก็สามารถทำได้มันจะมีความมั่นคงในเรื่องของการเงินมากขึ้นนะคะหรือบางคนนำเงินไปซื้อบ้านซื้อรถก็มีโอกาสที่จะได้บ้านได้รถมีความมั่นคงในชีวิตอ่ะอืมมองแล้วว่าทุกอย่างน่าจะผ่านไปได้ด้วยดีสิ่งที่มันเป็นปัญหาอยู่ตอนนี้มองว่าคุณน่าจะแก้ไขได้นะคะในเรื่องของการเงินนะ เป็นการรอคอยนะคะก็สู้ๆค่ะคิดว่าคุณน่าจะได้พบสิ่งดีๆนะคะ ต่อไปเป็น เรื่องของคนที่โสดนะคะคนที่โสดช่วงนี้รอคอยอยู่ในช่วงการรอคอยรอคอยที่จะเจอคนที่ดีรอคอยที่จะเจอเอ่อคนที่เข้ามาทำให้ชีวิตคุณรู้สึกแบบโอเคขึ้นนะคะเดือนนี้คุณน่าจะมีการตัดสินใจที่จะคบใครบางคนหรือว่าบางคนอ่ะคิดว่าน่าจะมีการอยู่ในช่วงของมอง มองไว้หลายๆคนหรือว่ามีการสับรางเปลี่ยนกันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนบางคนก็อยู่ในช่วงเสน่ห์แรงก็อาจจะมีคนเข้ามาให้เลือกเยอะมีตัวเลือกเยอะเนาะคนที่คุณจะเลือกในช่วงนี้มองว่าน่าจะเป็นชาวอ่าธาตุไฟนะคะ แล้วอ่ะ ชาวธาตุไฟใช่ธาตุไฟแล้วก็ธาตุน้ำ นะคะคิดว่าน่าจะเป็นธาตุไฟกับธาตุน้ำนะแล้วก็เขาเนี่ยเอ่อ มองว่าธาตุไฟกับธาตุน้ำชาวเมษสิงห์ธนูแล้วก็ชาวกรกฎพิจิกมีนนะคะน่าจะเป็นคนที่อยู่ในราศีประมาณนี้นะคะที่เข้ามาทำให้คุณเนี่ยต้องปวดหัวปั่นป่วนอยู่เหมือนกันคุณน่าจะมีการเดินทางไปท่องเที่ยวกับเขาแหละคนที่คุณไปเดินทางไปท่องเที่ยวหรือว่าไปเจอจากสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยคิดว่าคุณน่าจะอ่าใช่ในคนนี้น่าจะเป็นคนที่คุณตัดสินใจเลือกเขานะคะแต่ถามว่าคุณจะเลือกเลยไหมช่วงนี้อยู่ในช่วงลังเลนะอยู่ในช่วงสับรางเปลี่ยนรางอยู่เลยอาจจะมีการแค่ไปกินข้าวไปเที่ยวกันแต่ว่า อ่าตัวคุณเองยังลังเลว่าจะเลือกใครดีระหว่างคนที่อ่าเป็นชาวธาตุไฟหรือว่าชาวธาตุน้ำดีนะคะก็ค่อยๆเลือกค่อยๆตัดสินใจไปอืมคิดว่าเดือนนี้คุณยังไม่ตัดสินใจเลือกหรอกคุณแค่มีการคิดว่าจะเลือกใครดีเท่านั้นเองนะคะก็ขอให้คุณเลือกคนที่ใช่สำหรับคุณนะคะศึกษาดูใจกันไปนานๆเนาะ ค่ะเพื่อให้ความแบบเรียกว่าเพื่อให้ไม่เกิดปัญหาในภายหลังนะคะต่อไปเป็นเรื่องของคนที่มีมีคู่แล้วคนมีคู่แล้วช่วงนี้มีความเหนื่อยตึงเครียดกับเรื่องของงานเรื่องของเงินมากนะชาวราศีเมถุนนะคะคือคุณรู้สึกว่าน่าจะมีความเครียดในเรื่องของการงานการเงินนะคะตัวคุณเองก็อยากจะเก็บหอมรอมริบเก็บเงินเก็บอะไรแต่คู่ของคุณเขาอาจจะเหมือนกับไปเที่ยวไปสังสรรค์กับเพื่อนหรือใช้เงินเกินตัวหรือว่ามีการนำเงินไปใช้อะไรที่มันแบบอ่า ใช้เพื่อเป็นการใช้กับยานพาหนะหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะมองว่า คู่ของคุณหรือตัวคุณเองเนี่ยนำเงินไปใช้ในทางที่ผิดวิธีทำให้ตัวคุณเองก็มีความกังวลในเรื่องของการเงินเนาะช่วงนี้ก็ถ้าใครมีคู่เป็นชาวเมถุนหรือชาวเมถุนเองที่เข้ามาดูนะคะก็ช่วงนี้อยากให้ระมัดระวังเนาะว่าคู่ของคุณหรือตัวคุณเองอาจต้องมีการเตือนสติหรือพูดคุยกันนะคะเพื่อให้การเงินของครอบครัวหรือการเงินของชีวิตคู่ของพวกคุณเนี่ย มันเบาบางลงนะคะ จากที่มีปัญหาหนี้สินหรืออะไรก็แล้วแต่ คิดว่ามันน่าจะเป็นช่วงเวลาที่คุณต้องตกลงกัน หรือว่ามีการมาคุยกัน แล้วก็มีการเฉลิมฉลองกันเล็กๆน้อยๆก็พอนะคะ ก็ไม่อยากให้ไปทำอะไรที่มันเกินตัวใหญ่ตัวนะคะสำหรับคนที่มีคู่มองว่าปัญหามีแค่เรื่องของการเงิน แล้วก็เป็นในเรื่องของการทำงานจนไม่มีเวลาให้กันนะคะ ก็ขอให้คุณแบบพยายามใส่ใจคู่รักให้มากขึ้น เพื่อให้ปัญหาในเรื่องของชีวิตคู่เนี่ยมันน้อยลงไปนะคะ ต่อไปเป็นเรื่องของการเรียน การเรียนช่วงนี้ มองว่าตัวคุณเองอ่ะอยากจะทำ เรียกว่าบางคนนะคะคือมีการไปเรียนแล้วก็รู้สึกว่าคิดถึงอะไรเก่าๆอ่าคิดถึงในสถานที่เรียนเก่าๆหรือว่ามีการต้องเลือกว่าจะไปเรียนที่ไกลบ้านหรือว่าใกล้บ้านดีนะคะ มองว่าตรงนี้คุณน่าจะใช้ไอเดียหมดไปกับในเรื่องของการคิดในเรื่องของ การที่ต้องตัดสินใจว่าคุณจะ เรียนต่อที่ไหนดีนะคะ หรือว่ามีการมีความเครียดในเรื่องของการเรียนนิดหน่อยนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็คุณน่าจะผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ อาจจะมีการปรึกษาเพื่อนเก่า หรือว่าบางคนถ้ามีเพื่อนเก่ามาเรียนด้วยในคณะเดียวกันหรืออะไรเงี้ย คิดว่าเขาน่าจะให้ความช่วยเหลือดีในเรื่องของการเรียนของคุณนะ ก็ขอให้คุณ ประสบความสำเร็จในเรื่องของการเรียนนะคะ เดือนนี้เป็นเดือนที่คิดว่าถ้าเกิดคนที่เรียนไปเรื่อยๆไม่มีอะไร ก็มีการทำทำคะแนนได้ดีแหละ อืม ก็ขอให้คุณใช้ความคิดเยอะๆในเรื่องของการที่คุณจะตัดสินใจเรียนหรือว่าเปลี่ยนแขนงวิชาหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เดือนนี้ สู้ๆค่ะ คนที่เรียนอยู่คิดว่าคุณน่าจะตัดสินใจเลือกอะไรที่มันถูกต้องสำหรับคุณแหละ ต่อไปเป็นในเรื่องของไพ่สรุปนะ ไพ่สรุป มันเป็นการจบสิ่งเก่าๆที่มันไม่ดีในเดือนที่แล้วสิ่งอะไรที่มันไม่ดีก็แล้วแต่หรือเดือนนี้อะไรที่มันไม่ดี มันจะจบแล้วมันจะก้าวไปสู่สิ่งใหม่ๆที่มันสมบูรณ์ที่มันดีมากยิ่งขึ้น ขอให้ชาวราศีเมถุนทุกท่านน้อมรับในสิ่งที่มันดีๆไปนะคะ สิ่งใดที่มันจะทำให้ตัวคุณเองเกิดความเจริญเกิดความรุ่งเรืองขึ้นก็ขอให้คุณเกิดนะคะ แล้วก็มีความรุ่งเรืองดีในเรื่องของชีวิตนะคะ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับ Diamond Magic ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ฝากกดติดตามทุกๆช่องทางด้วยนะคะ